สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ นี่มาเปิดให้กับไพ่คนรักที่คลุมเครือก่อนนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็คะกันไป หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วแล้วแต่บุคคลนะคะลัคนาก็ดูได้ศาสตร์ไทยก็ดูได้นี้แบ่งออกเป็นตะวันตกเนาะ ถ้านิดพูดอะไรผิดไปหรือไม่เข้าหูใครนะคะ ก็ขออภัยไว้ที่นี้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ มาดูซิความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือค่ะ ก็คือในช่วงนี้ชาวราศีตุลค่ะ มันอาจจะมีอะไรที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูพังไปก็จริง แต่ไพ่ก็ยังบอกว่า The Devil ความรักอะ่ะ มันยังตัดกันไม่ขาด มันยังมีการวนค่ะสองเหรียญค่ะ ยังมีการวนกันมาไพ่ Strength ในที่เนี้ยตอนนี้มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เก่งที่แบบเหมือนลืมอะไรเขาไปได้ง่าย ๆเลย ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าคุณพยายามรักตัวเองแหละ พยายามที่จะแบบ ดันตัวเองให้มันดีขึ้น ความรู้สึกดีขึ้นไพ่บอกว่าสี่เหรียญช่วงนี้คนรักของคุณนะ คนที่คลุมเครือ มีหึงมีหวง มีแบบ หึงหวงคุณมากขึ้นเป็นพิเศษเนาะ แต่ไพ่หนึ่งดาบอะเหมือนคุณความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะแบบ จบกันไปหรือเปล่าหรือตัดกันไปนะ เพราะด้วยความที่คุณก็เจ็บเหมือนกัน นะคะ ชาวตุลเจ็บเหมือนกันค่ะนะ ชาวสองไม่ใช่ว่าชาวตุลไม่เจ็บนะไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ยังมีการวนกลับมา ของความรักความสัมพันธ์นี้ แต่นิดยังไม่รู้นะคะ ว่าใครจะเป็นคนที่เริ่มกลับมา หรือใครที่อาจจะเป็นชาวตุลก็ได้ที่จะเข้าหาก่อน หรือ คนรักของชาวตุลมันก็แล้วแต่บุคคลนะคะไพ่บอกว่านะตอนนี้ชาวตุลก็ไปในเรื่องของการงานเพื่อจะไม่ได้ให้เจ็บปวดมากกว่านี้ไพ่ The Devil ไพ่การรอคอยการกลับมาของคนรักค่ะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ดูนิ่งๆเงียบๆใส่กันเนาะด้วยความที่แบบ เขาก็เห็นว่าชาวตุลเป็นคนที่ perfect ทุกๆอย่างในเรื่องของการงานการเงินและความมั่นคงในเรื่องของความรักแหละ แต่มันมีจุดบกพร่องของ ชาวตุลอยู่นะ ในสิ่งนี้คือชาวตุลนะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วอยู่ในตัวเนาะ แต่ชาวตุลเลือกที่จะเงียบที่จะนิ่งไม่คิดที่จะมองใครในช่วงนี้ก็คือเหมือนอยู่ในขอบเขตตัวเองยังรอคอยคนรักอยู่คือคนรักอะประมาณที่ว่าชาวตุลยังมองสิ่งเก่าๆมองคนเดิมๆอยู่เนาะ มองของเรื่องราวเก่าๆนะคะสิ่งเก่าๆในที่นี้นิดอาจจะพูดมันเป็นสิ่งของไม่ใช่นะนิดจะพูดเป็นเรื่องย่อๆค่ะนะไม่ใช่นิดไม่มีคำว่าของนะแค่บอกว่าสิ่งเก่าๆนะคะ ในที่นี้ก็ความรักความสัมพันธ์น่ะช่วงเนี้ยใครคุยกับชาวตุลตุลเอาแต่ใจมากนะคะแล้วก็แบบเหมือนประมาณที่ว่าดื้อรั้นนิดนึงหัวร้อนนิดนึงค่ะในช่วงนี้นะด้วยความที่แบบ ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะ The Tower ในเรื่องของบุคคลที่3ก็คือเรื่องมือที่3ค่ะเพราะมีไพ่ The Devil นะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะราศีมังกรหรือราศีกัน เขาอาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว มาดูซิความรู้สึกเขานะตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวตุลคะ ขอไพ่ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับชาวตุลคะ Temperance เขาอยากเริ่มต้นกับคุณค่ะ เขารอคุณอยู่นะชาวตุล แต่ด้วยความที่แบบ เขาอึดอัดใจเหมือนกันน่ะ การรอคอยที่แบบ ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นใหม่เลยดีไหมหรือจะรอชาวตุลดีเพราะว่าชาวตุลเงียบนิ่งมากอะ่ะเหมือนแบบยังไม่รู้เลยว่าชาวตุลจะเอายังไงกับเขาณตอนนี้เหมือนเขาก็พักร่างตัวเองยังมีความโกรธชาวตุลอยู่นะ ด้วยความที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์ The Tower มันพัง พังในที่นี้ก็คือแบบ พังไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมีแบบเหมือน King of Swords เหมือนประมาณที่ว่าเขายังโกรธคุณ ด้วยความที่เขาแอบส่องแอบดูชาวตุลอยู่เหมือนกันนะคะเขาอยากจะคุยแต่พอดีชาวตุลไม่เริ่มก่อนอะ เหมือนเงียบอะเหมือนนิ่งอะนิ่งจนเกินไป แต่ก็มีเกณฑ์ได้พูดคุยค่ะแต่คุยน้อยคุยเหมือนคำตอบคำประมาณนี้ค่ะ เขารู้สึกเหนื่อยเหมือนประมาณที่ว่าเขาก็เคยพยายามอยู่ครั้งหนึ่ง พยายามจนมากเกินไป ด้วยความที่เจ็ดถ้วยค่ะเจ็ดถ้วยในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่เขาอาจจะแบบ คิดเองเออเองไปอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า ความรู้สึกของเขายังมั่นคงกับชาวตุลค่ะ เห็นไหมฐานมั่นคง เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะแต่คุณอะไม่เริ่มที่จะง้อเขาอะชาวตุลไพ่ Judgment เห็นไหมมีการวนกลับมาแน่นอนคือประมาณว่าเขารอคุณอะชาวตุลเขายังรอคุณค่ะ แต่ในที่เนี้ย เขาคิดได้แต่คิด ได้แต่แบบการรอคอยแต่ไม่เป็นการเริ่มต้นก่อน ไม่เป็นการที่จะเริ่มต้นก่อน เขารอให้ชาวตุลติดต่อไปค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะธนู ชาวราศีกันและก็ธนูค่ะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลจะเป็นในรูปแบบไหนคะ สี่เหรียญ ชาวตุลก็ยังกักกักความรู้สึก กักกักความสัมพันธ์อะเหมือนประมาณที่ว่าชาวตุลเหมือน ตอนเนี้ย ดามใจตัวเองได้อยู่ละ แฮปปี้กับตัวเองละเหมือนประมาณที่ว่าอยากตัดก็คือตัด อยากจบก็คือจบประมาณนี้ค่ะ แต่ไพ่ด้วยชารอตอยากมาก็มา <laughs> แต่ต้องมาให้สุดนะ ไพ่บอกว่าหกคทาค่ะ ชาวตุลมีชัย ชาวตุลแข็งกว่า ห้าดาบค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันแล้วทะเลาะกันนะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ไพ่บอกว่าชาวตุลยังรักอยู่ค่ะชาวสอง ช่วงนี้ชาวตุลมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบนะ เพราะชาวตุลเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะในช่วงนี้ก้าวถ้วยเห็นไหมมีตัวเลือกเยอะมากค่ะ อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็เป็นไปได้ค่ะ ที่เข้ามาชอบนะ ด้วยความที่ว่าตอนนี้ชาวตุลกำลังพักร่าง คือเหมือนอยากจะหาที่พักใจ สองดาบค่ะ ไม่รู้จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ มองไม่เห็นทางเลย มีไพ่พระขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละชาวตุลนะคะ ขอให้เจอคนรักดีๆ ความรักดีๆ แล้วก็ด้วยความที่ช่วงนี้ชาวตุลนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่ ระวังในเรื่องของไมเกรนนะคะ ในเรื่องของการที่คุณช่วงนี้คุณอาจจะปวดหัวนิดนึง ก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ ไพ่บอกว่า ช่วงนี้ชาวตุลลันล้าเลย เจ้าชู้จะคุยกับใครก็ได้ คือเหมือนประมาณที่ คนที่คลุมเครือก็ยังไม่ชัดเจน ชาวตุลก็ยังให้โอกาสกับสิ่งใหม่ๆ แต่ในที่นี้ ยังปิดกั้นตัวเองค่ะ ยังไม่เจอคนที่ถูกใจสักทีเดียว ไพ่บอกเห็นไหม คือความรักความสัมพันธ์ของคุณอะมันไม่ชัดเจน มันเปิดเผยไม่ได้เลย มันได้แต่กักอยู่ตรงเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันค่ะชาวตุลใครที่ยังไม่ได้เจอกันนานแล้วมีไพ่เดชารอตแล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วย เขาจะนำความรักความดีๆมาให้คุณความสุขดีๆนะคะ แต่ในที่นี้เหมือนประมาณที่ว่าเขาจะตัดจบในเรื่องราวเก่าๆที่มันไม่โอเคอ่ะให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ไพ่ดูดิ ไม่มีใครเป็นคนที่จะเริ่มก่อนอะต่างคนต่างแข็งใส่กัน ไม่คิดที่จะเข้าหากันเลย ไม่หันหน้าเข้าหากันเลย แต่แค่แบบไพ่บอกว่า จะได้มาเจอกันจริงๆ งั้นขอไพ่สิ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนคะในความสัมพันธ์นี้ในการที่จะกลับมาพูดคุยค่ะ ชาวสองไหม ชาวตุลไหมคะ ต่างคนต่างเหนื่อยเนาะ ชาวสองไหมคะ ชาวตุลไหม ชาวตุลค่ะ ก็คือประมาณที่ว่าชาวตุลอาจจะเก่งๆนิดนึงแต่มีเกณฑ์ที่ชาวตุลจะทักไปและสื่อสารและพูดคุยค่ะส่วนชาวสองรอไปค่ะ <laughs> อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ชาวราศีกรกฎค่ะ ขอไพ่แนะนำกับความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือดีกว่าค่ะ ของชาวตุลค่ะ ว้าวลองหาคำตอบให้กับตัวเองซิไขความข้องใจของตัวเองว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมคุณยังอยากมีเขาอยู่ไหมณตอนนี้คือเหมือนชาวตุลรู้สึกแบบหลั่นล้าไม่อยากจะผูกพันกับใครเลย คือแบบไม่อยากเอาใครมาในชีวิตอะ ไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่ชาวตุลดาวมากอยากจะตัดจบอะไรบางอย่างแต่ในที่นี้ก็ยังมีการวนกลับมาแหละการวนกลับมาในที่นี้อาจจะมาพูดคุยแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่จากที่นิด เปิดมาโดยสรุปโดยรวมนะคะก็เหมือนประมาณที่ความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลมันยังไม่มีความชัดเจนคือการกลับมาพูดคุยจริงแต่ยังไม่มีความชัดเจนในการที่จะกลับมาเป็นคนรักกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นคู่ครองกันอีกครั้งหนึ่งแต่ในที่นี้ก็คือเหมือนการพูดคุยสื่อสารยังมีการพูดคุยค่ะ นะแต่เหมือนชาวตุลก็เปิดโอกาสสิ่งใหม่หรือคนรักใหม่เข้ามานะคะก็ยังมีการขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากจะมีคนรักดีๆหรือคนนี้ใช่ จะต้องให้คนคนนั้นเป็นคนที่พยายามคือความรักคุณจะไม่ต้องพยายามนะชาวตุล มาดูให้กับคนรักเก่าของชาวตุลเลยดีกว่าค่ะ ขอไพ่ค่ะ7ถ้วยค่ะ ตอนนี้มีคนเข้าหาชาวตุลเยอะเหมือนกันแต่ไม่ถูกใจชาวตุลเลยค่ะ ชาวตุลมัน รู้สึกว่าชาวตุลในช่วงนี้คือเหมือนเป็นการที่คุณอะได้ลาจาก รู้สึกว่าชาวตุลยังอยากที่จะแบบรักษาตัวเองให้มั่นคงก็คือการที่ใจเย็นยังไม่รีบ ยังอยู่กับครอบครัวค่ะเหมือนประมาณที่ว่าอยู่กับครอบครัวไปก่อนมีตัวเลือกเยอะจริงๆชาวตุลนะ เน้นในเรื่องของการงานค่ะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องราวของชีวิตค่ะไพ่เดอะฟูล ช่วงนี้ชาวตุลพูดเลยนอนไม่ค่อยหลับนะ ระวังเรื่องไมเกรน ระวังปวดหัวค่ะ ไพ่บอกว่ามีความคิดมากแหละในช่วงเวลาที่นอนคิดมากในเรื่องของการที่ว่า ทำไมมันยังมีความรู้สึกกับ คนรักเก่า ในเรื่องราวเก่าๆก็คือกลับมาย้อนคิดแหละมีความคิดถึงในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าชาวตุลเคยง้อหรือเคยพยายามแล้วรู้สึกเขาไม่ตอบรับ รู้สึกเขานิ่งกับเรามากจนเกินไป ก็เลยเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะหันและเลือกที่จะพยายามแล้วแต่ไพ่สองถ้วยค่ะชาวตุลยังรักอยู่นะ รักรักรักเชียว อยากเป็นครอบครัวมากค่ะแต่ไพ่มันมีไพ่เดทอะ ไม่รู้จะทำยังไงความรักความสัมพันธ์นี้มันจบ แต่ถ้าจริงๆถามว่าชาวตุลรอไหมรอค่ะ รอให้กลับมาอยู่ แต่ไพ่เดชารอตค่ะการกลับมามันก็จะช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างเงียบต่างนิ่งต่างไม่มีความพยายามแล้ว ชาวตุลเลือกที่จะเงียบรักนะ แต่เลือกที่จะเงียบดีกว่า เพราะเหมือนประมาณที่ว่าพยายามแล้วเขาไม่ได้มีความใส่ใจหรือมีความที่มีการตอบสนองกับหาชาวตุล ค่ะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิกค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูความรู้สึกของคนรักเก่าดีกว่าคนรักเก่ารู้สึกยังไงกับชาวตุลคะ5ดาบค่ะ ไพ่พักขึ้นมานะ เหมือนประมาณที่เขาก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันไม่ใช่แค่คุณนะคะ5ดาบค่ะด้วยความที่แบบว่าช่วงนี้มันไม่โอเคเลยคุยกันก็ทะเลาะกันแต่เขาส่องชาวตุลนะ เขาอยากเจอแต่ปากแข็งอีโก้สูง ปากบอกว่าไม่อยากเจอแต่ไพ่บอกว่าอยากเจอค่ะ ไพ่ The Lover ยังรักยังห่วงหา อยากให้มา แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีเรื่องมือที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเหมือนประมาณที่เขาพยายามอยากให้ชาวตุล ชัดเจนนิดนึง เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกแล้วล่ะเป็นคนที่แบบ ดีแล้ว แต่ในที่นี้คือเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงอ่ะเขาต้องการความชัดเจนจากคุณ เลยเลือกที่จะนิ่งค่ะเขาเป็นห่วงคุณอยู่นะ ที่เขาแอบส่องแอบดูอ่ะเขาห่วงคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่เดอะซัน ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีการที่แบบมีทางออกค่ะชาวตุล ถ้าจากไพ่นะเขายังมีการขอพรให้คุณกลับมาแหละกลับมาให้ชัดเจนนู่นนี่นั่นค่ะ แต่ถ้าจากไพ่ก็คือเหมือนเขาก็ยังแข็งแข็งใส่คุณยังดูแบบโกรธคุณอยู่แต่ไพ่เดอะโฟเขาปล่อยคุณอยู่นะ โกรธจริง ไพ่ขึ้นมา2ใบเลย แต่ในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าคุยได้เรื่อยๆค่ะ แต่ยังมีความแข็ง แต่เขาต้องการความชัดเจนจากคุณ ไม่ใช่การที่คุณกลับมาแบบ หลอกเขา มาแบบ มาแล้วก็หาย คืออยากให้ชาวตุลชัดเจนเลย นะ แต่พอชาวตุลชัดเจนอ่ะมันเหนื่อยอ่ะเหมือนคนที่ไม่คุยกันมากกว่านะ ถ้าดูจากไพ่คือคนนี้ก็ต้องการความชัดเจน ต้องการอะไรที่มันแน่นอน แต่อีกคนนึงก็ต้องการที่จะกลับมาเป็นคนรัก แต่ ไม่คุยกันอ่ะมันมี5ดาบอ่ะคุยกันน้อยก็ทะเลาะกัน เนี่ยแหละก็คือ ชาวสองไม่เปิดใจมากกว่านะ ถ้าดูจากไพ่ อาจจะเป็นชาวราศีเมษราศีพฤษภหรือราศีตุลด้วยกันค่ะ ราศีมิถุน อาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ มาดูแนวโน้ม แล้วก็มีราศีพฤษภด้วยนะคะ โทษที มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลดีกว่าค่ะ จะเป็นในรูปแบบไหนคะ ชาวตุลคิดมาก มีแต่ความเสียใจเลย เสียใจอยู่ตลอด เพราะการที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันหยุดไป5ดาบอ่ะ มันก็เป็นไปได้ยากนิดนึง เพราะเหมือนประมาณที่ว่าชาวตุลรักตัวเองมากขึ้นแล้ว6เหรียญค่ะ คือความรักความสัมพันธ์นี้ชาวตุลต้องเป็นคนที่ตอบสนองเขาเองนะในช่วงนี้ คุณต้องเป็นคนที่พยายามนะ เหมือนประมาณที่ว่าชาวตุลก็อยากจะพักร่างเหมือนกัน เป็นคนที่ดื้อและหัวรั้น พอได้คุยปั๊บคุณก็หัวร้อนนะชาวตุลมันทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการบล็อกกันได้ ก็ให้ระวังนิดนึงค่ะ เหมือนประมาณที่ว่าชาวตุลก็จะตัดจบไปเลย พอประมาณนี้ด้วยอารมณ์ร้อนของชาวตุลนะ ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆค่ะ ชาวตุลค่อยๆคุย ค่อยๆพูดคุย ว้าวไพ่บอกว่าเหมือนชาวตุลจะหันหลังให้แล้วยอมปล่อยแล้วไพ่ The Hanged Man นะชาวสอง นี่ไงพอชาวตุลหายไปปั๊บ ชาวสองก็พยายามกลับมาวน อาจจะเป็นช่วงขณะหนึ่งที่คุณหยุดพูดคุยไป แล้วก็มีการวนกลับมา แต่ในที่นี้ก็คือชาวตุลก็ยังแข็งๆอ่ะ พูดคุยได้ แต่ความรู้สึกมันไปแล้วอ่ะ นะ ชาวตุลดูไว้นะคะ ชาวสองนะ ชาวสองไพ่อาจจะสลับได้ค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่า ชาวตุลก็ใจไปแล้ว คือเหมือนประมาณที่ว่ารอรอรอมานานแล้ว รอจนไม่รู้จะรอยังไงแล้ว ก็เลยเหมือนประมาณที่ว่าอยากให้ ชาวสองหันหน้าคุยกันบ้าง หันหน้ามาปรับความเข้าใจค่ะ ถ้าปล่อยให้มันเนิ่นนาน ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปกันต่อไม่ได้ แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะคาราคาซังอยู่อย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ กรกฎค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของความรักความสัมพันธ์ของชาวตุล ขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลด้วยค่ะ ตุลนิ่งมาก ตุลรู้สึกปล่อยแล้วนะคะ ชาวสอง ตุลเลือกที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆแล้ว อยากจะไปเริ่มต้นที่แบบอาจจะดีกว่านี้ ไพ่บอกว่าหยุด ว่าสำหรับคนที่คลุมเครือ แล้วก็คนรักเก่า เหมือนว่าช่วงนี้ชาวตุลแบบท้อแล้ว เหมือนประมาณว่าชาวตุลพยายามมากแล้วจนแบบ อยากตัดแล้ว อยากหยุดแล้ว เหนื่อย อยากเจอสิ่งใหม่ๆแล้ว มันอาจจะเป็นความคิดก็ได้ค่ะนะ อาจจะเป็นแค่ความคิด ก็ต้องดูดวงส่วนตัวค่ะ อาจจะเป็นชาวสองเองก็ได้ที่ความรู้สึกนี้นะคะ ไพ่อาจจะสลับกัน ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ อย่าจริงจังจนมากเกินไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนี้ด้วย ถ้านี้พูดอะไรผิดไป ก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ